เซาจังแล้วบ่มือ เซาจังแล้วบ่
เซาบ่เซาก็ต้องเฮ็ด
ครับพี่น้อง เมียข่อยว่า จัดอีกกะละมังหนึ่งไปเลยว่าซั่น
เฮ็ดให้เพิ่นกินให้อิ่มเนาะ
ครับผม จัดอีกกะละมังหนึ่งครับ ว่ามันสิได้อีกจักข้อเนาะ มือเพิ่นจังเนี่ยพี่น้อง มือเพิ่นมันหนาวเดี๋ยวมัน
ว่าสิลุกยับก็เซาๆ
ครับผม หลังจากที่ผึ่งไว้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นจัดอีกกะละมังใหญ่หนึ่ง ว่าสิได้จักไม้เนาะ ก็ได้กะละมังหนึ่งก็ได้ประมาณ 100 กว่าพุ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม อ่ะ เพิ่นเตรียมของอยู่
บ่ 100 ก็ 90 แล้ว
ครับผม แช่เส้นไว้พร้อม ใส่เส้นอีกครับผม กะละมังใหญ่เลย เพิ่นแช่เส้นไว้ ผึ่งแดดก่อนครับผม ให้มันกามก่อนจั่งสินำมาย่างเนาะ นี่ที่เพิ่นยัดไว้ หนาว เส้นอีกกะละมังหนึ่งพุ้น
แม่น
เอานี่เด้ เคาะประตูเฮ็ดหยัง
แช่เกลือ
ฮะ โอ้ อย่าออกมา มันหนาว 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 โอ้ ไป เข้าไปบ้าน สวัสดีก่อน แม่เฮ็ดหยังนี่ เดี๋ยวไปแจกอีหยัง
แจกลงทาง
แจกลงหยังก็
แจกลงทาง
แจกลงทาง
โอ้ หนูใส่รองเท้า
โอ้
หนูหนาว บอกเขาไปนั่นน่ะ
สิไปไส สิไปไส โอ้ย ไปผิงแดดไปก็สั่น ครับผม นี่แค่ว่ากะ โอ้ย จะเปิดหยังพุ่น ย่างไป บ่ย่านหนาวอีหลีเด้ เมื่อคืนไปสวดอภิธรรมถอดเสื้อเฉย ผู้เขาเจ้าผู้ใหญ่ เขาเจ้าผู้เฒ่า เขาเจ้าหนาวว่าซั่น ลูกข่อยถอดเสื้อเฉยวันนี้นะ
ข่อยไปหาเต้นใส่พระสวด
กินข้าวงานศพ
แซ่บหลายนั่น
แซ่บหลาย บอกแม่มันหุงข้าว
เฮ็ดกับข้าวคืออยู่
โอ้ บอกเฮ็ดแม่เฮ็ดกับข้าวคือยังอยู่งานศพว่าซั่น เนี่ย เนี่ย เมื่อคืนไปกินข้าวงานอะไร
งานศพ
อร่อยไหม
อร่อยไหม โอ้ สุดยอด กินข้าวหมดถุงบักใหญ่หนึ่ง จนว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าว่า ป๊าด คือกินหลายแท้ลูกเจ้าว่าซั่น กินข้าวหมดกี่ถุง กินเกลี้ยงจานเลยเด้
กินอิ่มแล้วกลับบ้านเถอะ
กินอิ่มแล้วกลับบ้านเถอะว่านั้น ไม่รอ เออ เดี๋ยว
เส้นบ่ทันได้อ่อน
ฮะ
เส้นบ่ทันได้อ่อน
เส้นบ่ทันได้อ่อน โอ้ เจ๊แพรจัดให้ชุดใหญ่ครับผม
ใส่อีก
ฮะ
ใส่เส้นอีก
โอ้ เส้นบ่ทันได้อ่อนติ เส้นแช่น้ำเมื่อกี้ มือเรามันจังนี่พี่น้อง ต้องแช่น้ำอุ่นเด้แม่ เพราะว่ามืออยู่ อากาศตอนเช้า มือ จะมือตาหน่อยก็ยัง นี่แตกเลย เป็นหยังคือแตก ความเย็นแหม
เฮ็ดให้มันได้มาตรฐานเลยเนาะ
ฮะ
คนจึง
เพิ่นกิน เข้าไปนี่กะ เพิ่นกินแซ่บ โอ้ เพิ่นได้ เพิ่นกะสิกลับว่า เออ ร้านไส้กรอกพ่อใหญ่น้อย ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทานมื้อนั้น เพิ่นเฮ็ดแซ่บ เพิ่นก็สิได้ มื้อหลังมาเพิ่น
ขนาดลูกค้าเนาะ เพิ่นยังซื้อเทื่อละห้าไม้ หกไม้
แม่น
สี่ไม้
เฮาเฮ็ดคุณภาพ เฮาเฮ็ดมาตรฐาน
ใส่ใจ
ใส่ใจ คันซั่นตาหน่อยก็ยัดเครื่องนั่นตั๊ว เครื่องก็มี คันซั่นถ้ามันด้วยความรวดเร็วเนาะแม่เนาะ แต่ว่าถ้ายัดเครื่องมัน
เส้นมันมุ่น
เส้นมันมุ่น ข้าวมันมุ่น ข้าวมัน
มันเป็นเหนียวๆ
มันบ่เป็นเม็ดแหมพี่น้อง มันบ่เป็นเส้นแหม มันบ่ได้ กินแล้วมันบ่ เว้าภาษาอังกฤษก็มันบ่จุยซี่แหม เขาว่า มันบ่ได้อรรถรส พู้นแหล้ว มันบ่จุยซี่ว่าซั่น <laughs> มันบ่ได้อรรถรสในการกินวุ้นเส้น กินเม็ดข้าวแหม คือจั่งจี่ข้าวจั่งซี้ล่ะ เอาแป้งมาจี่ มันกะบ่คือเนาะ มันก็ต้องข้าวเป็นเม็ด ข้าวเป็นอันนี้เนาะ คือกันพี่น้อง
มันคั่นแล้วมันคราวเดียวเท่านั้นนะ
เพราะว่ามื้อวานนี้พี่น้อง ไม้ยัดหักคือโล ตาหน่อยได้ไปเฮ็ดใหม่
ยัดจนไม้หัก
ยัดจนไม้หัก อยู่ไสล่ะเฒ่า ที่ข้อยเฮ็ดให้ใหม่ หักคอรอวะนี่แหม เพิ่นเฮ็ด เพิ่นชำนาญแหมพี่น้อง มัน ตาหน่อยเฮ็ดบ่ได้เด้ ตาหน่อยลองยัดซอยเพิ่นแล้ว เพิ่น มื้อหนึ่งเพิ่นเจ็บมือเพิ่น เอ้ย มื้อหนึ่งเพิ่นปวดท้อง เพิ่นเลยว่า เอ้า ข้อยสิซอยเจ้าว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ไป โอ้ มันต้องเลี่ยงไส้นำ แม่นบ่แม่ ต้องคอยไล่ไส้นำ อีกมือหนึ่งยัด มือหนึ่งใส่กล้วย มือหนึ่งเลี่ยงไส้ ครับผม เฮ็ดยากอยู่เด้พี่น้อง สั่วสิคนเข้า คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าเนื้อ สั่วสิหมู สั่วสิเครื่องปรุง เดี๋ยวเพิ่นคนเข้าถ่าเส้นเพิ่นอยู่
ถ่าเส้นอีกก่อน
เออ เพราะว่าเส้นเพิ่นบ่ทันนิ่ม เพิ่นแช่มื้อเช้านี่ มือจังแฮงว่าซั่น ปวดมือว่าซั่น น้ำบ่จากจับเลยล่ะ ตื่นยามมื้อเช้ามา มื้อนี้บ่ลมเท่าใดครับผม ตาหน่อยคิดว่ามื้อคืนนี่คิดว่าผ้าใบไปแล้ว ผ้าใบไปคักๆ เด้อเฒ่าว่าซั่น กลับมามื้อคืนเกือบ 3 ทุ่มบ่แม่ เกือบ 3 ทุ่มล่ะ อยู่ในบ้านเขาเจ้าก็มีงานหมอลำอยู่มื้อคืนนี่
บ่มีฮอดคนเบิ่ง
มีอยู่
มีหาคนนี่ละเต้น
มันหนาว ตอนเขาเจ้าเปิดงาน ตาหน่อยออกมาจาก
งานศพ
งานศพได้เห็นแสงไฟอยู่ ไปะ เจ๊แพรจัดให้เต็มๆ เลยครับผม เดี๋ยวเราไป
แจกด้วยกัน
เดี๋ยวตาหน่อยสิถ่ายเป็นช็อตๆ ให้เบิ่งดอกพี่น้องว่าเฮาเฮ็ดเป็นชุดแนวใด ไปแจกแนวใดเนาะ
ค่ะ
ขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านที่รับชม
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมเฮ็ดบุญนำล่ะจ้ะ
ครับผม
เฮาก็เป็นสะพานบุญ เฮาก็ได้บุญคือกัน เฮาเป็นคนเฮ็ด
อันนี้เฮาก็จัดให้อีกกะละมังไง เดี๋ยวถ่าเส้นก่อน
ถ่าเส้นก่อน
มือเพิ่นจัง สวัสดีครับ เอาใส่ไปแช่ นี่ผักกะหล่ำ กะหล่ำ เดี๋ยวหั่นครับ